นิยายเสียง บัลลังก์ทรายใต้จันทร์ เขียนโดยพริมริน อารัมภบท กลิ่นกำยาน อบอวลด้วยความลับและความรันจวน เสียงเครื่องประดับ ที่ค่อยๆร่วงหล่นกระทบแผ่นหินอ่อนใต้ฝ่าเท้าอันเย็นเยียบ เรือนกายเธอร้อนระอุแทบบ้าคลั่ง ขณะก้าวเข้าสู่โรงอาบน้ำฮัมมัม ส่วนพระองค์ ผ้าบางเบาสีแดงห่อหุ้มร่างงดงามเย้ายวนชุดเต้นรำของ เจเรีย สนมต่ำสุดในพระราชวังแห่งนี้ เส้นผมของเธอปล่อยสยายสะท้อนแสงสีทองนวลข้างผนัง เกิดประกายเงางามเปียกชื้นนิดๆ เสียงกระดิ่งข้อเท้าดังเบาๆตามจังหวะก้าวเดิน ทิ้งสะโพกพร้อมเสียงลมหายใจขององค์ชีค ที่นั่งเอนพระองค์ในน้ำ เขากางแขนออกทั้งสองข้าง วางบนหินอ่อนขอบอ่างดวงหน้าคมสันเรียบเฉย ทว่าในตาสีนี้ล้ำลึกเส้นเลือดบนข้อพระหัตถ์ระทึกสั่นไหวดัชนีของพระองค์จิกลง เธอเผยรอยยิ้มยั่วยวน ทั้งที่ใจหนักอึ้งต่อภารกิจนี้หลอกล่อให้บุรุษผู้มีอำนาจสูงสุดในแผ่นดิน ตกหลุมพราง โรงอาบน้ำเก่าแก่หลายร้อยปีให้กระบิ่นอายลึกลับ โดยเฉพาะกลิ่นราคะที่แผ่ออกมาจากร่างแกร่ง แผ่นน้ำที่กระเพื่อมเป็นคลื่น จากแรงน้ำตกจำลองลอดอุโมงค์ลับไม่อาจบดบังการตื่นตัวเงาสีเข้มอันแข็งกร้าว
นัดมา
สุราเสียงต่ำพร่า เรียกชื่อเธอในลำคอ เมื่อผ้าโปร่งบางสีแดงร่วงหล่น จนเผยให้เห็นผิวเปลือยนวลเนียน ส่วนโค้งดั่งคลื่นในอ่าวไซฮาดนาเดียทรวงอกอันเคร่งครัดบวมเป่งเพียงแค่ถูกจับจ้อง เธอวาดมือที่ระบายด้วยเฮนน่าบนเนินอก เลื่อนลงต่ำจนถึงจุดอ่อนไหวที่สุดในร่างกาย
มูซา
เรียวลิ้นเล็กๆเผยออกยามเปล่งเสียงเรียกชื่อองค์เจ้าเหนือหัว เธอไม่เคยเรียกเขาว่าชีคไม่เคยเรียกเขาด้วยคำราชาศัพท์ เธอรู้ว่าเขาชอบให้เธอเรียกชื่อของเขาโดยเฉพาะตอนที่อยู่ใต้ร่าง เปล่งคำว่ามูซาระคนเสียงครางกระเส่า เสียงน้ำดังขึ้น เมื่อเธอหย่อนเท้าลงไปตามขั้นบันไดหินทราย หยาบกร้านเร้าอารมณ์ สัมผัสได้ถึงแรงกระเพื่อมแห่งความปรารถนาสาดซัดมา รุนแรงและดิบเถื่อน พระกรรั้งเอวเล็กให้ร่างของเธอกระแทกแผ่นอก
เธอทำให้เรารอนาน
สนมชั้นต่ำ ย่อมต้องเตรียมตัวนาน ไม่ใช่เหรอคะ
ไม่จำเป็นนัดมา ฉันจะเป็นคนเตรียมตัวให้เธอเอง
ทิ้งศีรษะไปด้านหลังเปิดเผยตัวตนและอาจรวมถึงหัวใจดวงนี้ให้แก่ชายที่เธอไม่ควรมอบให้ เกมการหลอกล่อด้วยเรือนกาย เพื่อผลประโยชน์ของตนเอง ส่วนเขาก็เช่นกัน มองเธอเป็นเพียงหมากบนกระดานหัวใจครอบครองเธอด้วยการกลืนกินเร่าร้อน ในตาข้าวฟ่างลูกเสี้ยวหรีปรือ มองเพดานสั่นไหว พลางนึกไปถึงจุดเริ่มต้นของเรื่องราวนี้ วันที่ชะตากรรมของทุกคนเปลี่ยนไป เมื่อครอบครัวของเธอได้สัมปทานอันล้ำค่าและเขา
กับเรื่อง บัลลังก์ทรายใต้จันทร์